ยินดีที่จะมอบ เสื้อเป็นที่ระลึก ให้กับ บุคคลสองคนนะครับคนแรกเข้าใจว่าเป็นบุรุษพยาบาลนะ คุณวินิจใช่ไหม ต้องขอ ขอบคุณนะครับที่ช่วยทำงานจนโรงพยาบาลบอกว่าคุณวินิจนี่เป็นต้นแบบ ในการทำงานแบบ ธรรมศาสตร์ที่เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับขอบคุณมากครับ คนชื่อทัศวรรณ ลองหาดู สวัสดีครับเป็นนักเทคนิคการแพทย์ใช่ไหมครับ มี ค่านิยมในการทำงานแบบวันทียูนะครับข่าวว่าอยู่ธนาคารเลือดใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นคนทำโซเชียลเก่งนะในการที่จะให้คนมาบริจาคเลือดโรงพยาบาลเยอะๆต้องขอบคุณมากครับ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจครับที่ผู้บริหารเห็นความสำคัญของเราแล้วความสำคัญในการทำงานผมมองว่าเป็นทัศนคติเชิงบวกนะครับเพราะว่างานที่เราทำค่อนข้างที่จะใช้การบริการเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็เรื่องของการเห็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรครับถ้าเราออกจาก mindset ของเราออกจาก comfort zone ของเราเพื่อพัฒนาเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก
ดีใจมากครับ ดีใจที่ท่านอธิการบดีแบบว่ามีมอบรางวัล ONE TU ให้ด้วย
พี่มองว่าอะไรคือความสำคัญในการทำงาน
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความเป็นวิชาชีพพยาบาลของผม เพราะเรามองว่าการช่วยเหลือเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้รับบริการเนี่ยอาการดีขึ้น ทุกๆ ครั้งที่คนไข้อาการดีขึ้น คนไข้ได้กลับบ้านนั่นคือความสุขใจของเรา ดังนั้นผมรู้สึกว่าวิชาชีพนี้เนี่ยมันทำให้เรามีความสุขทำให้เรานอนหลับ เราไม่ต้องคิดอะไรมาก มันต้องมีแนวคิดที่ก้าวไปข้างหน้า เพื่อให้เป็นมหาวิทยาลัยที่สมบูรณ์แบบชั้นนำแห่งอนาคตต่อไป